เอาละฮะ นี่คือ จังหวะ ของโปรเพลเยอร์นะฮะ ชื่อ แอมกรูดนะฮะ ที่ผมเจอมากับทีมเมื่อกี้นะฮะ ก่อนหน้านี้ก็คือผมเนี่ย โดนคุณคนนี้ยิงนั่นแหละ แล้วก็ล้มอยู่หลังตึก แล้วผมก็โดน เอ็ม สิบหก ยิงฮะ ดังภาพเลยฮะ อย่างนี้เลย ใกล้ๆอย่างนี้เลยฮะ คล้ายๆแบบนี้เลยนะฮะ เขาเห็นได้ยังไง นี่ใช้ scope สี่นะฮะเนี่ย scope สี่ซูมไกลมากฮะ ดูเขายิงฮะ เป็น scope ที่ซูมได้ไกลมากๆเลยนะ scope สี่นะฮะ นี่หลบรถอย่างดิจิตอล โอ้โห ว้าว เขายิงอะไรนั่นเขายิงพื้นหรือเปล่า โอ้โห เอาใหญ่เลย เอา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  ดูการเล่นของทีมเขานะฮะก็ตอนนี้เขาทีมเขาเหลือสามคนนะฮะ เดี๋ยวจะข้ามไปดูช็อตกีฬามันๆนะฮะ ก็มาดูจังหวะนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเห็นได้ยังไงนะฮะ ผมก็ยังไม่เห็นเลยนะ จ้องมันหลายทีละปุ๊บ อ้าว เล็งฮะ เล็งนะฮะ อ่า ดูนะฮะ เฮ้ย เอาไงดีวะพวก เอาไงดีวะ มีตัวหนึ่ง อ่า เลี้ยวสิวะ นะครับ ดูนะฮะ เขาทำได้ยังไง เขารู้ได้ยังไง โอ้โห อยู่บนรถยังยิงปืนนิ่งขนาดนี้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่มัน pro player ชัดๆ โอ้โหเขายิงภูเขา ยิงดินนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยฮะ แตก ฮะเหมือนหิวฮะ ดูฮะ ดูเหมือนหิว โอ้โห โอ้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  โอ้ยังไม่พออีกเนาะ อ่าแล้วไงต่อฮะ เดี๋ยวไปดูอีกช็อตหนึ่งแล้วกันนะฮะ อ๋อ จังหวะนี้ครับ คือสไตล์ของแก๊งนี้ก็คือเขาจะไม่เดินนะฮะ เขาจะขับรถยิงเลยนะฮะ เป็นการยิงแบบอุกอาจมาก ยิงแบบชาวแก๊ง ฮะ อ๋อ ดู โอ้โห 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 ดูความการยิงการคุมปืนที่นิ่งขนาดนี้ เรียบร้อย หลบแบบดิจิตอลไปหนึ่งที เขายิงอะไร โอ้ สังเกตไหมฮะ I am Groot เก็บไปสามนะฮะ พระเจ้าช่วย นี่มัน pro player ชัดๆ จังหวะต่อมาครับ โอ้โห ซัดเลยฮะ มีสองตี้นะฮะ ข้างหลัง ตีตรง airdrop ตีหนึ่งนะฮะ เขาสาดเข้ากระสุนเข้าไป No scope นะฮะ ชนอีกต่างหาก โอ้โห เก็บเรียบฮะ สังเกตไหมฮะ I am Groot นะฮะ คนเดียวเลยนะ เก็บไปสองฮะ No scope ด้วยนะฮะ เขาเห็นได้ยังไงนะฮะ ในป่าในหญ้านะฮะ อ๋อ ครับ เขาเห็นได้ยังไงฮะ อ๋อ เพื่อนเดินไปซ้ำแล้วนะฮะ เรียบร้อย นะครับ ในช่วงสุดท้ายนะฮะ ก็ เหลือสี่ผู้เล่นนะฮะ ทีมของ I am Groot เหลือสามนะครับ แล้วก็ ผู้เล่นไร้ชื่อที่เรายังไม่รู้อีกหนึ่งคนนะฮะ เขาจะทำอะไรอยู่นะฮะ เขากำลังหาอยู่นะฮะ ผมไม่รู้ว่าจังหวะนี้เขาแกล้งเนียนไม่เห็นหรือยังไงนะฮะ แต่ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาต้องรู้แน่ๆว่าอยู่ตรงไหน นะฮะ นะครับ สังเกตนะฮะ เอ้ย เอาละครับ No scope อีกแล้วนะฮะ เล็งไปตรงๆเลยฮะ ไม่รู้ว่าตรงนั้นคืออะไรนะฮะ มีแต่บ้านคน เขามองเห็นได้ยังไง อ้าวละฮะ ระเบิดไปแล้วนะฮะ เบอร์สองปาระเบิดไปแล้ว เอ้ายิงประตูลั่นเลยฮะ แตกฮะ ประตูแตกฮะ ไม่รู้คนอยู่ไหนนะ แต่ยิงไปก่อนแล้วนะฮะ เป็นการสเปรย์สุ่มนะฮะ เอ๊ะ ทำไมเป้ามันชี้ไปทางนั้น เขาเห็นอะไร เอาละครับ เริ่มใช้ scope ไกลฮะ ซูมดูนะฮะ เขาจะเอายังไงฮะ เหลือผู้เล่นคนสุดท้ายนะฮะ วงสุดท้ายแล้วนะฮะ ตอนนี้ เริ่มบีบฮะ เริ่มบีบฮะ เบอร์สองอยู่ข้างหน้านะฮะ เบอร์สองกำลังเข้าไป บุกเดี่ยวเลยฮะ อ่า เลือดลดนะฮะ โดนยิงนะครับ เบอร์สอง ปาระเบิดเข้าไป อยู่หลังหินแน่นอนฮะ เป้าหมายชัดเจน ครับ เบอร์สามใช้ เอ ดับเบิลยู พี นะครับ ส่องจากระยะไกล เบอร์หนึ่งชิวเลยฮะ ปั๊มยารอแล้ว สบายสบายฮะ เกมนี้จบง่ายๆ แน่ๆ เรียบร้อยครับ ช็อตสุดท้าย เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เก็บไปเลยนะฮะ ผมก็แบนทันทีเลย กูรู้มึงโกงแน่นอนนะฮะ ก็จะเป็น Auto Aim Wall Hack แล้วก็ No Recoil นะฮะ ก็ผมไม่รู้อะแต่ผมคิดว่ามันโกงนะครับ